ครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมกนวิชพัฒน์นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสมัครเกม One Piece Fighting Path นะครับผมเชื่อว่าว่ายังมีคนหลายคนที่ยังสมัครไม่ผ่านและอยากเล่นเกมนี้มากโอเคเดี๋ยวผมจะมาช่วยครับ นี่ผมก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยนะโอเค ผมจะสอนสมัครของ สี่สามเก้าเก้า นะของแท็บแท็บผมไม่แนะนำเพราะว่ามันผูกได้กับ TikTok จีนแต่ว่าเดี๋ยวต้องยืนยันตนทีหลังวันนี้ผมจะมาสอนยืนยันตนเองเลยแล้วก็สมัครบัญชีเลยนะครับ คลิปนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันน้องฉันน้องได้เล่นครับผม โอเคเดี๋ยวรอมัน ดาวน์โหลดแป๊บนึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเมกครับผม มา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  คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ โอเคสี่สิบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบ โอเคครับเราก็รอมันโหลดยาวไปครับผม โอเคครึ่งทางแล้ว ถ้ามันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือมันเสร็จครับผม โอเค หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มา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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว จริงๆอ่ะถ้าใครเน็ตดีก็จะเร็วกว่านี้แต่ห้องถ่ายคลิปผมเน็ตไม่ค่อยดี นะครับผม ผมได้ทำการเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วซึ่งพื้นที่มันเยอะก็เลย กลับมาเล่นเกมนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีโอกาสกลับมาแล้วนะเกมนี้เกมสนุกสนุกแบบเนี้ย โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็โหลดอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ ช่างมันไปอันนี้เนี่ยก็คือโหลดจะเข้าเกมไงโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุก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  โอเคมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มารู้สึกว่าเขาจะให้ฝึกนะ รู้สึกว่าเขาจะให้ฝึกนะ ผมใช้ Xiaomi Note เก้านะ เครื่องใหม่ มา นี่ครับเขาให้ฝึกครับผมนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะก็เราจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ครับ ผมไปดูดีกว่าเดี๋ยวคลิปจะนานเกินโอเคนี่ก็เป็นฝึกเหมือนเดิมนะครับ ผมเคยเล่นให้ดูแล้วนะโหมดฝึกอ่ะ นี่เป็นโปรโตกัส ดี เอส นะครับผม แบบสงครามมารินฟอร์ดเลย เริ่มเริ่มมาเขาก็ให้ฝึกสงครามมารินฟอร์ดแล้วนะ เกมนี้พื้นที่หนักใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทีหลังนะครับว่าต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเรา แบบ อุ้ยภาพสวยสัตว์ แต่ถ้าเกิดแบบเรา ติดตั้งดาวน์โหลดตัวเต็มๆแล้วมันแตกไฟล์เต็มๆประมาณ สี่จุดสี่ กิกครับผม เกือบ สี่จุดห้า กิกนะซึ่งใครที่ เครื่องนี้มันรู้สึกว่า แรมหกมั้งจำไม่ได้น่าจะใช่ ใครที่พื้นที่น้อยก็ผมแนะนำว่าเก็บเมมไว้เล่นเกมอื่นเถอะเพราะว่าเกมเนี้ย มันใหญ่มากครับผม สี่จุดสี่ กิกอะ ถ้ามันอัปเดตต่อไปก็มี ห้า กิกอะทุกคนคิดดู แล้ว One Piece Project Fighter ก็กำลังจะเปิดตัว ยังนี่หว่า เออ มา ปล่อยเป็นหิ่งห้อยออกไปครับ ภาพสวยนะ ตั้งแต่ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่มาเนี่ย ภาพสวยมากเลยอะ คือเครื่องนี้มันแรงกว่าเครื่องเก่าไง เครื่องเก่าผมมันไม่ค่อยแรงนะ แล้วมันก็เก่ามากแล้วหลายปีแล้วอะ อืม ครั้งนี้ก็จะไม่ค่อยกระตุกนะ เห็นไหมภาพสวยนะ ภาพสวยนะ ทำไปเล่นไป เราต่อยกับไคนุอยู่เนี่ย โอเคครับ เกมนี้มันสนุกตรงที่มันเป็นไปตามเนื้อเรื่องเลย เหมือนเราได้เล่นตามเนื้อเรื่องจริงๆเลยครับ เฮ้ย มันภาพสวยกว่าเดิมปะวะ หรือว่ามันภาพมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า แต่ครั้งนี้ผมคิดว่ามันชัดกว่าเดิมนะ หรือเปล่า หรือว่าผมไม่ได้เล่นนานนะ ผมเพิ่งกลับมา อ่า มาตาคีแล้วก็ โอเค กดตรง กดตรงนี้ อ่า เป็นการป้องกัน ถามว่าถ้าเราไม่กดจะเป็นอะไรหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเราไม่กดนะ อ่า เดี๋ยวดูนะ ถ้าเราไม่กด ก็จะประมาณนี้ โบ๊ะ ต่อยทะลุ <laughs> ก็คือเขาจะให้เรากดนะครับผม ไม่งั้นเอสตายนะ นี่เป็นการปล่อยมานาคีออกไป บึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะ มา หมัดเพลิงกับหมัดแมกมาประสานหมัดกันแล้ว แล้วเราก็ต้องกดตรงนี้ โอเค แล้วมันก็จะโบ๊ะไปเลย นี่ โอเค นี่แค่เริ่มต้นนะ นี่แค่ฝึกฝนนะ ยังมันเลยอะ แล้วลองคิดดูถ้าเข้าไปในเกมจริงมันจะขนาดไหน โอเค เดี๋ยวรอโหลดครับ หนึ่งกิกห้า หนึ่งจุดห้ากิกครับผม หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกจุดห้าสี่ เมกนะครับผม เนี่ยแค่ดาวน์โหลดไฟล์มันก็โอ้โห กิกกว่าแล้วอะ แต่ว่าแลกมากับเกมที่สนุกแล้วก็ภาพสวยมากๆครับผม มันก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละ มา โหลดนานนิดนึงครับ หนึ่งกิกนะครับผม หนึ่งกิกกว่าๆนะ ก็เป็นปกติของการดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ ไฟล์เต็มๆของเกมอะแบบไอ้บีด ไอ้บีดที่มันเป็นสามมิติอะมันโอ้โหโหลดในเกม หนึ่งจุดหก กิกอะ อันนี้แค่ หนึ่งจุดห้า เองนะ เออ พูดถึงบีดแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวเกมบีดนะครับผม วันนี้แหละ แต่ผมเพิ่งโหลด ผมเพิ่งได้เครื่องใหม่มา ผมยังไม่ลง KineMaster เดี๋ยวผมต้องไปลง KineMaster ก่อนเพื่อตัดต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอะไรตัดต่อเลย จะต้องไปลง YouTube Studio อีก เพื่อเปลี่ยนรูปคลิปนะครับผม เปลี่ยนรูปปกคลิป อ้าว อะไรวะเนี่ย โอเคไม่อะไรครับ มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันเอาอีกแล้วอะทุกคน อืม ไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผมแนะนำให้โหลดใน สี่สามเก้าเก้า นะ สำหรับเกมเนี้ย เพราะว่ามันเอาอีกแล้ว เพราะว่าโหลดในอื่นไม่แนะนำนะครับผม ถ้ามันขึ้นอีกก็ เนี่ยมันเอาอีกแล้ว มันเป็นไรอ่ะ ทุกคนมันเป็นไรอ่ะ เอาเร็ว โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เราก็กดอนุญาตไปครับ เอาอีกแล้ว มันเป็นอะไรมากไหมเนี่ย โอเค เสร็จแล้วเราก็กดสมัครครับ ก็อันนี้คือผมแบบมันมีบัญชีอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ การสมัครครับ ถ้าใครไม่มีบัญชีอยู่เมื่อกี้ให้กดมาหน้านี้เลย แล้วก็เลื่อนอันที่สองครับ แล้วก็ตั้งรหัสไปเลย หรือว่าจะกดรูปเต่าตรงเนี้ย เออ แล้วมันก็จะขึ้นรหัสให้ ส่วนอันนี้เราก็ตั้งไปเองครับ ตั้งมั่วๆไปเลย ประมาณนี้กดติ๊กถูกแล้วก็กดตกลงตรงนี้ อ้าว เกินนะครับผม หกถึง หกถึงยี่สิบ ตัวอักษรนะ โอเค ได้แล้วก็ประมาณนี้ครับ นี่ เสร็จแล้วอันนี้ครับผมให้ใส่ชื่อจีนแล้วก็เลขบัตรประชาชนชนจีนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ อันนี้คืออะไร คือขึ้นหน้านี้หมายความว่าอะไร โอเค ชื่อจีนแล้วก็ เอ่อ บัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนตีจีนนะ เดี๋ยวใช่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมแคปรูปก่อน ถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวผมขอไปแปลภาษาก่อนนะ เออ อ่ะ จริงด้วยนะ โอเค ไหนๆก็มาแอปนี้แล้ว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเอาชื่อจีนไปเลย ชื่อจีนเนี่ยเราแล้วก็ได้ที่มันชื่อจีนครับ ผมชื่อ เอ่อ อ๋องแล้วกัน ชื่ออ๋องแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปดูนี่ เสร็จแล้วเราก็กดแบบนี้ครับ แล้วก็คัดลอก คัดลอกมาใส่ตรงนี้ครับผม นี่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เลขบัตรประชาชนจีนอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ครับ ทุกคนใช้ได้เหมือนกันหมดทุกคนครับผม หกหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองหนึ่งเก้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์สอง สี่ สี่เจ็ดสามหนึ่งโอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเลขบัตรประชาชนจีนครับ มันใช้ด้วยกันได้ โอเคครับ นี่ครับ เท่านี้ก็เป็นการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ One Piece Fighting Path นะครับผม แล้วเราก็กดเข้ากันไปเลย อะไรเนี่ยทำไมเกิดอะไรขึ้น โอเค เราลืมกดติ๊กถูก ไป เสร็จแล้วเราก็เข้ามาเนี่ยครับผมเริ่มต้นใหม่ อ่า มา โอเค เราสามารถเอานี้ทิ้งได้นะ นี่ เป็นใบค่าหัว ให้เราตั้งชื่อนะ มา บุ๊บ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  เสร็จแล้วใบมันก็จะกระจายครับผม นี่เป็นใบโซโล ลอ นามิ โรบิน แล้วก็กลุ่มหมวกฟางแล้วหลายคนเลย แล้วก็นี่ เป็นที่ให้เราตั้งชื่อครับผม เราก็ใส่ชื่อไปเลยนะ เราอยากจะเอาชื่ออะไร แต่ถ้าเกิดเรา เราขี้เกียจตั้งชื่อก็เอาชื่ออันนี้ก็ได้เป็นชื่อตัวละคร หรือว่าเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้ เป็นภาษาจีนอ่านไม่ออก โอเค ผมจะตั้งเป็นชื่อช่องนะ เกิ้ลวิชพัฒน์ครับผม โอเค เนี่ยคือผมสมัคร อ่า มันให้แค่ สามถึงเจ็ดคำ เหมือนเดิมอะ จี ดับเบิลยู จุด เกิ้ล เกิ้ล W จุดนะครับผม ย่อจากเกิ้ลวิชพัฒน์นะ โอเค ประมาณนี้เลย สำหรับสอนสมัครยืนยันตัวตน อันนี้เป็นเกิดมาเป็นรูปลูฟี่นะครับ แล้วก็แชงคูดมอบหมวกลูฟี่นะ ตั้งแต่เริ่มแรกมาก็เป็นเนื้อเรื่องตามนี้เลย เรากดข้ามไป โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆนะ ระบบการเล่นของเกมนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆ คร่าวๆ เพราะว่า เนี่ยผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเล่นไปแล้ว มันเล่นไปตาม quest นะ โอเค เสร็จแล้วเรารับ quest ตรงนี้ แล้วก็กดวิ่งมา อยู่บนหมู่เกาะฟูชานะ อันนี้ แล้วก็กด skip ไป คือผมเล่นมาแล้วไง ผมไม่อยากอ่านเนื้อเรื่องซ้ำไง ผมเสียดายมากเลย คือเครื่องเก่าผมลบทิ้งไป <laughs> มา ก็เล่ามาถึงตอนที่ลูฟี่ออกทะเลครั้งแรกนะครับ เฮ้เฮ้ ลาก่อนนะ ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ฮิฮิฮิ แชงคูส ไว้เจอกันในโลกใหม่นะ ใช่บัวกูจำไม่ได้ บ๊ายบาย วู้บ๊ายบายลูฟี่ บ๊ายบาย ลาก่อน ลูฟี่ของเราเติบโตเยอะแล้วนะครับคุณผู้ใหญ่ ใช่ เขาต้องเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ และลูฟี่เดินเรือไปไม่กี่นาที ก็ เกิดน้ำวนขนาดใหญ่ขึ้น ไม่สิ เกิดตัวเหี้ยยักษ์ขึ้นมา <laughs> ไม่ใช่ เจ้าทะเลยักษ์ครับผม เจ้าทะเล อ๋อ แกนี่เองที่กัดแขนแชงคูดตอนนั้น เดี๋ยวฉันจะจัดการแกด้วยหมัดปืน หมัดปืนพิสตอนยางยืด ซัดหน้าเจ้าทะเลตัวเงินตัวทองยักษ์ล้มลงไป งะ <laughs> น่า แล้วก็จมลงไปครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะ ปิดเสียงดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์มีเพลงด้วย ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ฮิฮิฮิ เนี่ยครับผม ลูฟี่ของเรา โอเค เริ่มเนื้อเรื่องของหมวกฟางลูฟี่ โอเคครับ เราออกเดินเรือไป เสร็จแล้วเราก็จะไปเจอน้ำวนนะครับผม น้ำวนขนาดยักษ์นะ เนี่ยนะ โอเค มายังไม่ถึงไหนเลยอะ เจอน้ำวนแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ลูฟี่ก็เข้าไปอยู่ในถังนะครับผม ไม่รู้เข้าไปในอีท่าไหนนะครับผม แล้วเสร็จแล้วก็ไปหลับอยู่ในถัง ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาวีด้าเลยนะ โอเค ไปถึงภาคอาวีด้าเลย เนี่ยเราเราเป็นเหมือนตัวละครหลักในเกมในในเนื้อเรื่องการ์ตูนนะ เอโคบี้ เอาเหล้ามาสิก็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  รับสบายจังเลย เย้ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย คนใช่ไหม ไง หลับสบายจังเลย นี่แกเป็นใครเนี่ย เอ้ย ไอ้อ้วน แกเป็นใคร ฉันคือกลุ่มโจรสลัดอาวีด้า และแกบุกรุกเข้ามาแบบนี้ แกต้องตาย โคบี้ มันรู้จักชื่อแล้ว ไอ้เจ้าบ้าไม่สนใจฉันเลย เฮ้ย ฉันพูดกับแกอยู่นะเฟ้ย อ่า จับหมวกฟาง แล้วก็เริ่มการต่อสู้ battle มาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูคร่าวๆนะ ตาหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ นี่ครับ ระบบการต่อสู้ประมาณนี้เลย หลบก่อน บึบ มา นี่ครับผม ต่อสู้ประมาณนี้เลยนะ โหล่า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  เกมนี้สมัครง่ายครับ เล่นสนุกด้วย แต่ Burning Wheel สมัครสมัครยาก แต่ไม่รู้ว่าเล่นสนุกหรือเปล่า แต่น่าจะสนุกแหละ นี่ชนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม One Piece Fighting Path นะครับผม ก็ใครชอบดูกดไลค์แชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ